The Voice Kids สนับสนุนโดย Toyota Innova ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน เด็กๆที่มีความฝันยังคงเดินทางมายังเวที Blind Audition เพื่อพิสูจน์ความสามารถของพวกเขา ผู้เข้าแข่งขันคนต่อมา หนุ่มน้อยหน้ามนคนซื่อจากเมืองสุรินทร์
ผมชื่อเด็กชายสันติทองประดับ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนสุรวิทยาคารครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คนนี้แน่นอนที่มาแข่งขัน The Voice Kids นะครับ ชื่ออะไรครับ
น้องตังเมครับ
และนี่ใส่ชุดอะไรมาเต็มยศเลยเนี่ย
ชุดผ้าสรงครับ
ผ้าสโลงของจังหวัด
สุรินทร์ครับ
จังหวัดสุรินทร์นะครับ และแต่งตัวอย่างนี้นี่ร้องเพลงอะไรครับ
ขอบคุณแฟนเพลงกับตังเมมาแล้วครับ
อืม ของใครอ่ะ
ของผมครับ
ของผมเอง
ครับ
นะครับ เป็นเพลงสไตล์ไหน
กันตรึมครับ
กันตรึม
เพลงที่ร้องใน The Voice นี้ เพลงกันตรึมครับ เป็นเพลงที่พี่แต่งครับ มีพี่ซ้อมดนตรีอยู่ข้างๆบ้านครับ ผมก็ไปนั่งดูทุกวันเลย
ได้ยินมาว่าเล่นดนตรีได้ด้วยเล่นอะไรครับ
ซอครับ
ได้ยินมาว่าประกอบเองด้วย
ครับ
ทำมาจากอะไรครับซอที่เราใช้อยู่
ไม้ไม้ครับ
ไม้
ครับ
แล้วก็ทำเอง
ครับ ซื้อสายหรือซื้อไอ้ที่เส้นเอ็นที่ใส่กันชักมาใส่ครับ แล้วก็ซื้อยางสนครับ ระหว่างซอกับกีตาร์ กีตาร์เท่กว่าแต่ผมไม่อยากเป็นครับ ผมอยากเป็นซอครับ
หนูพร้อมจะขึ้นเวทีหรือยังคะ
ครับ
พร้อมแล้วนะ เดี๋ยวขอเสียงดังๆสิ พร้อมจะขึ้นเวทีหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
โอเค งั้นไปกันเลย เขินไม่จอยปะ
ครับ
<laughs>
ขอกราบขอบคุณที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจหายวังเวงเมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ ตังเมมาแล้วจ้า ช้าช้า ឡើងសលេងសគួរត្រួលិតមកចុព្រឹមឡើងសលេងសគួរត្រួលិតមកចុព្រឹមថាមួយកាន់ត្រឹមអាកូនទូចខ្មៅម៉ែមួយកាន់ត្រឹមអាកូនទូចខ្មៅម៉ែលោកគីអើយឆាយាថាកាន់ត្រឹមតាំងមេគីអើយឆាយាថាកាន់ត្រឹមតាំងមេមានព្រះអេកលីកេខ្មានេះរងកាន់ត្រឹមមានព្រះអេកលីកេខ្មានេះរងកាន់ត្រឹម
ว้าว
ตัวนิดเดียวชื่ออะไรครับ
ชื่อตังเมครับ
ตังเม
ตังเมอ๋อโอ้โหได้รับเสียงกรี๊ด
ตังเมอายุเท่าไหร่ครับ
สิบสองปีครับ
โอ้ตัวเล็ก
นิดเดียว เพลงอะไรอะลูก
กันตรึมไงใช่ไหม
กันตรึมมันร้องอหย่างวันนี้วะ
มันร้องอีหยังวะเนี่ย
คนอีสานบ่ครับเป็นบ่
คนสุรินทร์ครับ
สุรินทร์
คนอีสานนั่นล่ะ
แม่นแล้วแต่ว่าเพราะว่าอีสานครับผม
ไม่ครับได้แต่ลูกทุ่งกับกันตรึม
อ๋อได้แต่ลูกทุ่งกับกันตรึม
เมื่อกี้เนี่ยนะจังหวะอะไรอะสนุกสนานดีแต่ว่ามีปัญหาเรื่องโน้ตตังเมร้องโน้ตไม่ค่อยตรงครับ
แค่นั้นเองครับนอกนั้นแซบได้คำเดียวแซบ
ไปฝึกมาอีกนะ
ฝึกอีกนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ถึงปีนี้พลาดไม่เป็นไรปีหน้ากลับมาใหม่นะ
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงพัชราพรนุ่มเกิดชื่อเล่นชื่อน้องไตเติ้ลอายุสิบเอ็ดปี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คนไหนเอ่ย
น้องไตเติ้ล
คิดยังไงถึงมาแข่งขัน The Voice Kids ครับ
หนูดูในรายการนะคะรู้ว่าอยากอยากไปอยู่ในในจอทีวีค่ะ ที่ชอบร้องเพลงก็เพราะว่าอยากเป็นดาราอยากออกโทรทัศน์อย่างเงี้ยอยากออกโทรทัศน์เหมือนรายการ The Voice น่ะหนูอยากมามากเลยถ้าเกิดหนูไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเผื่อมันเป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆของหนูอะค่ะ
ได้ข่าวว่าเล่นดนตรีด้วย
ค่ะ
แล้วเล่นอะไรครับเล่นขิม
ค่ะอังก็อังกะลุง
อังกะลุงอ๋อ
ขิมเป็นดนตรีที่มันใช้ตีใช่ไหมคะก็ง่ายมากครูก็มีครูสอนนะคะส่วนอังกะลุงก็แค่เขย่าเองหนูเล่นตัวสลา <laughs> ก็ง่ายดีค่ะ
คิดว่าโค้ชจะหันมาไหม
ถ้าเกิดโค้ชไม่หันก็หนูก็ทำสุดฝีมือแล้วค่ะหนูว่าโค้ชต้องหัน
<laughs> มั่นใจมั่นใจ
มั่นใจ
เอ๊ะเป็นยังไงบ้างคะตื่นเต้นเปล่า
ตื่นเต้นค่ะ
ไหนมือเย็นขนาดไหนโอ้ยแล้วมือพี่จอยเย็นไหม
เย็น
เย็นพี่จอยก็ตื่นเต้นใครๆก็ตื่นเต้น
ค่ะ
แต่ว่าทำให้ดีที่สุดเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะไปเวทีกันเลย
ค่ะ
ไป
ไปเลย
เก่งมาก
เอาวันนี้รวมกลุ่มน้องกันทั้งหนุ่มสาวทั้งอาหารหวานข้าวทำไว้ผัดเผ็ดแมวดำต้มยำช้างให้แกงจืดเนื้อข้างนกกะกอพายชูชีคางพวกขละจิงจกปิ้งทั้งตุ๊กแกผัดขิงลิงยัดไส้ ลูกปืนแกงส้มรสกลมกล่อมเกาเหลาลูกบอมมาใส่หอมหัวใหญ่คอนผัดนะขะแนงชะเลงเปรี้ยวหวานกระบองโทษมันเอาหัวควานชุบไข่ ชุบไข่ซุปลูกระเบิดใส่ใบบัวบกสะละมันมีดพกห่อหมกปืนใหญ่ของหวานก็มีรสดีเด่นนั่นคืออีโต้แช่เย็น แสบไส้ตะโพดหวานกรอบจอบแช่อิ่มน่าถ้าไม่เชื่อก็จิมมาน่าจะติดใจ ทั้งต้นตาลเชื่อมต้นกล้วยฉาบแกงบวชอีดาบฉันก็ทำได้ มะพร้าวหรือก็ใส่กันไปทั้งเปลือกกินแล้วตาละเหลือกพากันหลงไหล เชิญมาลิ้มรสเข้ามาทดลองว่าฝีมือของน้องเด็ดแค่ไหนเชิญตามสบาย <laughs> หายห่วงกินแล้วท้องร่วงกันทุกรายเอชา เอชา ชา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 ตายแน่
ชื่ออะไรเอ่ยชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงภัทราพรนุ่มเกิดชื่อเล่นชื่อน้องไตเติ้ลค่ะ
ไตเติ้ล
โอ้ใครสอนให้แหล่อะไรอย่างเงี้ยจ๊ะ
อาหนูหัดเองจาก YouTube ค่ะ
หนูฟังคุณแม่ขวัญจิตเหรอลูก
ค่ะ
อืม
เออแล้ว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 เพลงปกติหนูร้องได้ป่ะจ๊ะลูกทุ่งหรือว่าอะไรเป็นปกติที่ไม่ใช่เป็นแหล่อย่างเงี้ยไม่ใช่เป็นลำตัดเป็น
จัดเลย
สอง รุ่มหนึ่งฉันโดนจับตรึงแล้วโยนบ่อบึงที่มันมืดมน
อื
นี่หัดเองจริงๆเหรอหัดเองทั้งหมดเนี่ยนะ
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าพรสวรรค์
อืม
แล้วหนูแสวงเองด้วย
ใช่
แสวงหาเองด้วยที่ชอบมากคือ เรื่องราวที่น้องสื่อออกมามันไม่ใช่แค่ร้องมันเหมือนเป็นเรื่องราวที่สื่อออกมาแล้วมันเล่าเรื่องมันเห็นภาพเห็นอะไรทั้งที่แบบ เพลงนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ได้ยินเพลงนี้นะแต่ชอบที่เราสามารถสื่อสารแล้วมัน ลืมไปเลยว่าฟังเพลงมันมันเหมือนกับได้เห็นอะไรต่อมีอะไรที่เราพูดออกมา อืม
การที่ร้องเพลงเก่งนี่ต้องมีหูโผล่ขึ้นมาตรงหัวหรือว่า
เป็นหูพิเศษพี่
ถ้าหนูใส่อ่ะน่ารักดีแต่ถ้าพี่ปังใส่อ่ะเหมือนเขาเลยครับ แบบเนี้ย
อ้าวพี่ไม่ได้ใส่อยู่เหรอคะ
อะไรนะครับ
พี่ไม่ได้ใส่อยู่เหรอคะ
มีคนมาใส่ให้พี่ครับเขาครับ
เห็นรางๆนะคะ
ครับ
เอาเถอะไป
ไป
ไป
ไปไหนพี่เดี๋ยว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 
เอาเหรอยัง
สมมากตลอดพี่ถามก่อน
เออเหรอ
เอาอยู่กับใครสบายใจอยู่คนนั้นลูกคิดว่าคนไหน
นี่ เพลงชอยงงกันให้อร่อยลิ้น
แรงอ่ะ
ว่าอะไรสักอย่างกับพี่นะพี่เปล่าวะลุงนะ
พี่พี่
พี่พี่
พี่ชายพ่อเขา
พี่พ่อ
เอ้ย
หนูต้องขอโทษด้วยนะคะต้องขอเลือกพี่ปานค่ะ
ขอโทษนะคะ
อะไรลูก
ขอโทษพี่ปังด้วยนะคะมานี่นะคะไทเติ้ลมานี่ค่ะ มาเดินตรงนี้เลยค่ะแล้วก็
ยังจะลากมายั่วกันอีก
มาลูกขอบคุณค่ะแล้วก็ผ่านหน้าลุงเขา
ให้เสียดาย
รอบนึง
บายบาย
นะคะไปบอกว่าไม่ได้เอาไม่ได้เลือก
พี่แม่ กลัวแล้ว
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกัน
ไปซะแล้วน้องแก้วเอ้ย
เอ้ย
เก่งมากเก่ง แม่เหนื่อยแม่ลุ้นจับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทำได้จริงๆด้วยฮะกบบอกแล้วว่าแจ๋วมากนะเล่นเพลงฉ่อยซะขนาดนี้ร้องฉ่อยซะขนาดนี้สุดยอดแล้วทำไมไม่ชอบสุเมธอะไรปังอ่ะ
เออหนูกลัว
หนูกลัว
หนูหนูหนูเตรียมมาจากว่าจะเลือกพี่ซันนี่คนแรกคนถ้าเกิดพี่ซันนี่ไม่กดก็เลือกพี่ปานนะคะ
แล้วสุเมธอะไรปังไม่เอาเลยเหรอ
หนูหนูกลัว
หนูกลัวมีหนวดใช่ไหมมันมีหนวดด้วยใช่ไหมมันเลยน่ากลัว
หนูไม่รู้ขอโทษด้วย
ไม่เป็นไร ยังไงก็ happy อยู่กับพี่ปานะครับสู้ๆต่อไปนะครับ